ขอเสียงอายุหกสิบเอ็ดขวบหน่อย ปิดไฟ ค่ะเพื่อความสนุกสนานนะคะพศ ศูนย์เจ็ดสองห้าศูนย์เจ็ดแม่นบ่จ้ะ
แม่น
ห้าศูนย์เจ็ดบ้านเลขที่แม่ครูห้าเจ็ดศูนย์ค่ะมีความหมายนะคะมีความหมาย มือนี้จัดอยู่บ้านเลขที่ห้าเจ็ดศูนย์นะคะค่ะ
ครับผม
เอฟ ซี สายบุญสุภูสุคนกำลังติดตามทางช่อง YouTube นะคะ ค่ะหลายผู้หลายคน Happy Birthday to you นะคะสุขสันต์วันเกิดของอาจารย์สมจิตบอทอง
บ่ยห้านี่บ่โกนหนวดเลย บ่โกนหนวดหยากะดอก
อามาแล้วป้าเห็นว่าคือหลายกระดอยเซลพี่น้อง ก็อย่าเกิดเด้เนาะ Happy Happy Birthday Happy Birthday to you Happy Birthday เปล่าอะไร to you เสียใครได้ Birthday Birthday to you Happy Birthday to you มาแล้ว หกสิบเอ็ดถึงหกสิบสองขวบ น่ารักมากของแตงโม อันนี้ก็น่ารัก อันนี้ ฝากด้วยหัวใจของสายเฮียน พร้อมกับ อันนี้ Happy Birthday ของนาคน้อยทีมงาน ลูกหลานปู่ตาพร้อมกับปู่ชีพขาว เออ Happy birthday to you Happy birthday to you
เออขอบคุณลูกหลานผู้ตาขอบคุณลูกหลานจ้า ขอบคุณลูกหลานผู้ชีพขาวทุกทุกท่านเลย อาเต็มเลย
Happy birthday to you โชคดี มีชัย
ร่ำรวย
โอ้
ครับผม
เออ
ด้วยความรักความเมตตาความสงสาร ครับผม ครับ ศิลปินใจบุญ Happy birthday นะครับ
ผู้ผู้ทุกคนเด้อ
หอมได้เฉพาะผู้หญิงนะครับหอมได้เฉพาะผู้หญิงนะส่วนหอมลิขสิทธิ์นะครับผู้ชายหอมไม่ได้นะหอมได้ กระเทยก็หอมไม่ได้นะครับ
อ่าผ่านไปนะคะ ค่ะ ไป เอาก่อนสิไปสิมา
อันนี้เป็นรางวัลไถ่โทษนะครับ ไถ่โทษที่อะไรตื่นเต้นนะ
อาทายลูกเก็บภาพ ค่ะแตงโม อดีรักกุหลาบแดงนะคะ
เดือนกุมภา มาถึงแล้ว แต่บ่มีวี่แวว คนคนนั้น ที่อายส่ง กุหลาบแดงยังมันคง ยังคิดถึงข้างก่อนปี มาปีนี้ได้ดังเสือ คิดถึงเขาก่อนเกียเขาเคยห่วมสัญญากันกุหลาบแดงคือพยานสิหักกัน บ่ไม้ มางแต่เป็นอย่าง บอกเคิน ขอ
อ้าวฝากไปอดีรักกุหลาบแดงนะคะ
อ้าวไอ้ลูก สามตัวบนสองตัวล่างเริ่มก่อนสิมา หลายได้หลายจังกลัว
แม่ละเสียปีนะ
อดีตปีกลายเคยให้สัญญา เมื่อเดือนกุมภาวันวาเลนไทน์ กุหลาบแดงเหี่ยวเฉาไป
วันนี้ทำไม
น้องลืมสัญญา เลยเจ้าไปมีผู้ชายเดินควงหรือไม่เคยห่วงผู้คอยอยู่นา กุหลาบแดงเหี่ยวเฉาคอยเจ้าคืนนา สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์
แม่จำได้น้องว่าเคยสัญญากับพี่ถ้าเอ๋ยใช่แต่ไม่มีวันที่เคยมาสวมอยากอยู่รวมความรักสัญญากุมภาน้องกันสู่วันเมือง สิบสี่กุมภาอย่ามาเมือง ไม่ว่าคิดถึงคน
ให้รวยกว่าเดิมเด้อ
กุหลาบสีแดงอายให้แทนใจ น้องยังจำได้ที่ชายคน เออเชื่อ
กุหลาบแดงมอบให้สู่คนนั้นบ่เล
มาคืนน้องว่าลืมน้องยังรักมันบอกเลยสัญญาว่าจะ
อย่าลืมน้องนะพี่คราสิบสี่กุมภาน้องจ๋าอย่าลืมไปอยู่มันคงสูงส่งหรือไปหลงแสงสีเมืองไกลอาคณียังคิดน้อยใจจะคิดว่าไหมว่าใครอกรอง
ไอ้เอ๋ยยังจำเรารักกันด้วยกุหลาบสีแดงปีนี้ไอ้ที่เราจะบ้านลาย แอบคือเก่าแต่เสียงเอาเอาข้าวเราก็เพียง ไอ้วันเคยใส่ มีผู้หญิงคนนั้นกลับมา
น้องไปกันนะสิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์
ยังจำได้หัวจักเลยว่ากูมาให้ค่อยอยู่เป็นจังไรกันจะฮักน้องสู่คนนี้บ่ลืม
กุหลาบอายยังหักเหมือนเดิมกุหลาบอายยังหักเหมือนเดิมคิดถึงน้องละนา นักเอา ที่นั่งคอยคอยคอยเจ้า
ขอบคุณสำหรับป๋าเสียน้อยนะคะป๋าหน่อยแล้วค่ะ
ขอบคุณมากนะ
คนละ ห้าพันบาทนะคะจาก
เอาฝากแม่ก็ได้นะ
ฝากไม่ได้ค่ะฝาก ปู่ฝากย่าไม่ได้แต่ย่าจะเอาไป ขนมหมดนะ เดี๋ยวย่าจะเอาไปแจกผู้ชายหมดค่ะ
เอาขาดชีวิตครูนะครับขาดชีวิตครู
อันนี้เก็บไปก่อนเก็บไปก่อน อันนี้เอาลูกโป่งไปเขย่าใส่ เอายังวันนี้ค่ะสีแม่ครู ค่ะ เฮ็ดดีๆเฮ็ดดี
ครับมาติดตามผลงานเพลงครับ
วันนี้สุขสันต์วันเกิดของอาจารย์สมจิตบ่อทองขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ถูกหวยงวดที่สิมา
ครูครับ
ด้วยเลขรางวัล ศูนย์เจ็
อ่าสวัสดี
ด ห้าศูนย์เจ็ด
อ่าสวัสดี
มากราบองค์ปู่ จากกี่เดือนกี่ปี ว่าว่าชาตินี้หรือว่าชาติหน้า ได้มาพบแล้วคนของใจที่อ้ายตามมาถึงอยู่สุด ขอบฟ้า กำแพงเจ็ดสันบ่ได้หวั่นไหว
อายคนนั้นคือเคยคบกันแต่จากตอนเหมือนกับนางจันทร์ขจร ทำเมียก่อน อายหนีไป เหมือนทำนารักวงกระจาไอ้หนีไป ถึงสิเดินทางไป แต่ว่าหัวใจน้อง
กำแพงเจ็ดสันอายสิฝ่าฟันให้ถึงจุดหมายต่อให้ชีวิตสลายคำสุดท้ายก็ฮักคือเก่า เหมือนลางบางอย่าง บอกอายนั่นเด้อเมียเก่า เหมือนลางบางอย่าง
ปากเว้า น้ำหัวเขาคนที่อยู่บ่ อายสัญญาบ่ทิ้งน้อง จะไหน ยามเห็นอายหัวใจสูง เรื่องใน อดีต เคยสานเคย
อันนี้อันนี้เป็นความรักของปูนะครับ อันนี้ความรักของยาเด้อ
เอาผู้ใดถือแต้มได้แต้ม
กำแพงเจ็ดสันอายสิฝ่าฟันให้ถึงจุดหมายต่อให้ชีพสลายครั้งสุดท้ายก็หักคือเก่า เหมือนในอดีตของชาติแต่ก่อนเป็นผัวเมีย
ยังมาถือแต้มต้องมาเต็ม
กัน กันลางบางอย่าง
เป็นหลักฐานเป็นหลักฐานโอ้ย
บอกอายเด้อเมียเก่า ที่บอกลาฟัง ผัวเก่าคนนี้อยู่บ่
สวยเอาผู้ใดมาถือแต้มมาถือแต้มมาแตงโม เพื่อ แม่เตียงต้องมัดใจ ไปเลย ต้องเจอไว้
อ่าสวัสดีครับ
ใช้ใช้ใช้อันนี้เจิมเทียบอันนี้ ถ้ายิ้มไม่เจิม ยิ้มตกงาน
ผู้ใดไม่เจิมผู้นั้นสิบ่รวย
เจิมไว้ ยิ้มขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ถูกหวย
ผู้ใดบ่เจิมบ่รวย
เออโอ้ยอีแม่จอย
อ่าใช่เย่ใช่เย่นะใช่เย่ ใช่เย่ ใช่เย่
เออได้ทุกคนเลย
ไปเรื่องโมข่อย
ไปเรื่องมุก นี่ อาจารย์เจตอเต้ ต้องรวยต้องสวยขึ้นทุกวันนะคะ ค่ะเออนี่ เออเรียนเก่งๆก็น่ารักนะ เฮียนเฮียนไปใช้เฮียน อย่ามันลงไปใช้เฮียน อย่าได้เฮียน
อีเหียนผู้จักว่าอีเหียนไหม
ฮะ
ใครยังไม่ได้ยกมือขึ้น
คือเฮ็ดจังซี่ เออเอาเฮ็ดไปไปบอกเอง
วัน วัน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 
เออเอาให้ตัวให้เศร้าเด้อ แต่ปีกายไอ้หายมา จนฮอดเดือนมกรา มาบอก
ให้เมียร่ำรวยร่ำรวย
มันมันว่าไอ้มีผู้สาว ที่ยังรอผูกมัน บ่นานคงสิแต่ง ลา หัวใจเอ้ย น้องหัวใจสะท้านไอ้สิแต่งงานดอก ผู้สมองเพื่อเขา คิดอา มีใจ กู สิหวานปะเนี่ยเอาไปมาสุด
เอาแล้ว
น้ำตาน้องไหล ไอ้ คิดว่าบ่ลืมจากอายไปลาลา ให้น้อง
มาดิเพื่อนดิมันมาดิ ไปเอามาเบอร์ทำไป ไปเอามาเบอร์ทำไปไป
ภาพนี้ก็ขยายแตงโม
ขาเหียน
โอ้ มึงรับผิดชอบเด้อเลย โอ้ย
ขาเหียนเดี๋ยวกูเห็น จังสีก็จังสีจังสี
เนี่ย
โอ้ยแต่ผมเป็นเด็กหน่อยผมเนี่ยนักเบี้ยเหมือนแต่ได้เนี่ย
โอ้ยโลโก้นี่ไว้สร้างเสือในโลโก้นี่
โอ้ยมาเห็นเห็นเห็นห้อยเลยเนาะ เดี๋ยว
เอางานงานพูดได้งานพูดได้งานคนเอาพูดได้งานก็เด้อ อ่า เอาเยอะจริงเยอะกินปากกันแล้วพูดได้งานเลยเหรอ
ขาเหียนเธอคือเห็นจังสี ฉันบ่ยอมนะนี่
ไป ไอ้ยังก่อนกวาดคุณ กวาดคุณพวกงอกจับได้เลย
ไปแล้วบ่ได้กินบ่ได้กินฮอตเค้ก
โอ้ยจะเป็นเด็กหน่อยเขาจะเอาเป้าเค้กว่าจะได้กินเค้ก
บรรลุสั่งเค้กมาสั่งไอ้โอเดียมมาเด้อ
เป็นตาอีตุนน้อย เอามาถ่ายรูปมาสีงามบ่บาดนี่มะ
อันมันสิบ่มีแต่ความสิ
เสียงอายอ่อนอ่อนใจอ่อนเอ็นไหวทั้งที่ทำใจมานานแล้วนะ มันเจ็บปวดรวดร้าวอุราไม่อยากคบหาชายใดอีกเลย เสียงชายเว่าให้ความทุกข์บรรเทาฟังแล้วน้องใจเสื่อนพี่ชายเอ๋ยคิดเห็นวันข้างหน้ายังมีอายอยู่เคียงนกอีเอียงจับคู่เคียงกันมันคือฉันกับเธอบ่ห่างไกลไลเวน หัวใจเคยเศร้ามียารักษาอายเดินเข้ามาตอนบ่มีภัย ม แหละคือคนดีของใจ จะรักษาไว้ตราบชั่วนิรันดร์ ชีวิตเคยลมอดีตผ่านมาเคยเสียน้ำตาบทเรียนสั่งสอนถึงเจ็บปวดจะไม่อาจทอนบทเรียนครั้งก่อนที่มันสอนใจ ทำงานไปอายว่าอยากเห็นหน้าเหมือนตามาอายก็อยากสู่ต่อน้องสิขอยืนอยู่มองนี้บ่หนีอายต่อไป ทั่วปันใดน้องกะสิบ่เว้าขอเพียงพี่มีใจขอขอบคุณหลายๆเฮ็ดให้ใจหายเปลว คำเก่าสิบ่เว้าจากเทือสิมาเป็นเมียของอายแฟนเก่านี่ละเนาะเพิ่นว่าคำผู้เฒ่า เป็นบุญหลายจังได้มาพ่อเจ้า ยากปานใดอายสิทนเพื่อเจ้าคำอายวอนเว้าเรื่องเก่าๆหายไป เสียงชายเว้าอยากให้น้องลืมเขากลับมาเริ่มต้นใหม่คนของใจยังยืนอยู่มองนี้สิพาสู่ต่อไป อายรับได้น้องบ่วันคือกันสิมีฉันกับเธอ เป็นคู่กันทุกวันมือ